อยากนอกจอว่ะไอ้เหี้ย มีใครไหวกูป้างตรงเนี้ย เวท มีรถสี่ป่ะเวทมีรถสี่ป่ะ
อุ้มตอนตำรวจไม่ครบนะระวังโดนอีกนะ
เดี๋ยวไปแต่งตัวทุกก้อน
เหรอ
ทุกก้อน
เฮ้ยมีตีสี่นะไอ้แฟงมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวโว้ซี
กินเหี้ยอะไรวะ อะไรตายวะ
ปั๊มเกินอยู่ได้แล้ว
เร็ว
เก็บยาแบบนึง
เดี๋ยวเธอเบิกรถดิ
ไปดูก่อน ว่าอันนี้ไม่กลับมายังไม่กลับหรอ ล้มเหลวก็รุณาเบิกใหม่อีกครั้ง <coughs> ล้มเหลวเหมือนเดิมเดี๋ยวเอารถสี่มา เดี๋ยวเอาคันอื่นไปแล้วกันเนาะ ปะ น้องชาย โอ้ยเอา
เฮดรถหรูจ้านึกว่าอยู่บนอวกาศ
ขึ้นมาขึ้นมาแฟงให้แฟงขึ้นมา เฮ้ยนี่เจอกันในรอบอาทิตย์นะน้องชาย เจอกูในรอบอาทิตย์นั่นน่ะปกติมึงไม่เจอกูนะ
รออะไรอะพี่ เอางี้คำเดียวผมถามพี่สองคน
ว่าไง
พี่จะไปไหม
ไปไหน
เดิมพันกับยุคสมัยใหม่
เคสเมื่อกี้
พันที่อะไรวะ
ชุบไปยังครับ
ชุบรับชุบรับ
โอเคครับ
นี่พี่จุกด้วยไปเป็นพวกตัวแข่งนะพี่จะไปไหม
แข่งอะไรวะ
ก็แข่งไงพี่
แข่งที่ไหนทีมอะไร
ตัวแข่งก็คือตัวแบบว่า
ทีมชื่อ
จิ้มไปแล้วไม่มีนิ่มอ่ะคือแบบว่าเลือดตาย
พี่ฟังผมก่อนนะ ชื่อทีม ชื่อทีมใช่ไหมพี่ ชิวๆไม่คิดอะไร
ไม่คืออะไรของมึงเนี่ยนี่คืออะไรมึงหมายถึงอะไร
แข่งไงพี่
เดิมพันแข่งที่ไหน
แข่ง MM อ่ะพี่
คืออะไรวะ
พอพูดถึงอ่ะกูใครเล่นก็เล่นนะ กูขอลาอำลาวงการแล้ว bye bye อ่ะ
กดธงอ่ะพี่
วางคีย์บอร์ดเลยอ่ะ
ใช่
แล้วให้พวกกูไปอยู่กับใคร
I know
ก็ทีมเก่าพี่ไงพี่
ทีมเก่ากูทีมอะไร
ทีมเก่าพี่ไง ก็ JK ไงพี่
เออจะทำอะไรอันนี้คือทำอะไร
เฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย
พี่จะเอาไหมพี่จะแข่งไหม
อันนี้ไปไหนอ่ะอันนี้ไปไหนอันนี้ไปไหน
อันนี้คืออะไรมึงหมายถึงอะไรกูงงมึงมาก
ไม่ ผมถามพี่ว่าพี่จะแข่งไหม
ไปทีซีดิพี่จบเคลียร์มัน แข่งอะไรของมึงวะ
ก็แข่งไงพี่ลงแข่งอ่ะพี่จะแข่งไหม
โอ้น้องเอาก่อนเลย feel ไม่มีว่ะ
feel ไม่มาเลยน้องเอ้ยมึงจะแข่งไปเพื่ออะไรวะแฟง
เดี๋ยวพี่เซิร์ฟก็จะชวนพี่เอง
จะแข่งไปเพื่ออะไรกูถามมึงเนี่ย
แข่งอีสปอร์ตเหรอ
ใช่
พี่เซิร์คเขาจะแข่งเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่ ต้อง
ก็อย่างอะ
เอาง่ายพี่หาตัวละครลับอะมาแทนพี่อะพี่แล้วพอเข้ารอบลึกๆพี่ค่อยเปลี่ยนชื่อทีมเปลี่ยนตัวเว้ย
ยังไม่มี feel อะน้อง feel ยังไม่ได้อะ
ยังไม่ได้เหรอพี่
ติดต่อเรื่อง ของเงินจาก TC คืนก่อนเรื่องชุด TC ครับ TC ขอติดต่อเอาเงินคืนหนะครับ เรื่องชุดที่ลงไปแล้วเขาเอาออกครับ2.5 ล้าน
ชุดที่ลงไปชุดแบบไหนอ่ะ
ชุด JK เนี่ยนะครับ ขอติดต่อ
เป็นฮูดเหรอ
ใช่ทั้งหมดเลยครับผมเสียไปทั้งหมด2.5 ล้าน ฮูดเสื้อบาสกางเกงบาส แล้วก็อะไรอีกวะ ฮูดเสื้อบาสกางเกงบาส แล้วก็กางเกงขาสั้นแคมเพิร์ดนะครับของน้องผมแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
แพมเพิร์ส
ของน้องผมพี่อะไรของแก๊งพี่
แป๊บนึงนะ มีประมาณ5ตัวครับ2.5 ล้าน ผมเลยไปติดต่อขอเงินคืนครับ เพราะสุดท้ายเขาเอาออกไปอ่ะผมไม่ได้ลง
ลงไว้ตอนไหนคะเขาไม่ได้ลงให้หรอหรือว่าเขาลงไว้แล้วแล้วก็
คือมันก็คือก่อนช่วงมีปัญหาเกี่ยวกับ FiveM ครับ
ไม่มีเลย
ช่วงมีปัญหา อ๋อแล้วเขาก็เอาออกไป
ใช่เขาออกไป
แล้วก็ไม่ได้มาลงใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้มาลงครับ ขอติดต่อของเงินคืนครับเดี๋ยวมาลงใหม่
มีอะไรมีชุดอะไรบ้างคะ
ให้ผมดูให้ อ๋อนี่ครับฮูดเสื้อยืด เสื้อบาสกางเกงวอร์ม ผ้าอ้อมครับ5ตัว5ตัว5ตัว โอนไปทั้งหมด2.5 ล้านครับ
มีแพมเพิร์สด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแพมเพิร์ส
ดอกพี่
เดี๋ยวผมมาลงใหม่ครับเดี๋ยวผมมาลงใหม่
กางเกงขาสั้นครับ
ไอ้ดอกนี่มาเล่นได้ปะเล่นได้ดิ
รบกวน เล่น
เดี๋ยวไปดิ
ไปหนึ่งเนี่ย
ไม่รู้วะ
ลงไว้วันไหนอ่ะ
โอ้โหลงไปนานแล้วครับลงไปนานแล้วก่อนที่มันจะมีปัญหาอีกครับ ทีนี้เหมือนว่าพอมีปัญหาปุ๊บเขาก็เอาออกไปใช่ไหมทีนี้มันกลับมาลงได้ทีนี้ของผมมันก็ไม่มีไงเข้าใจไหมผมก็เลยมาติดต่อของเงินคืนครับ
นาฬิกาปลุกหายไปยัง
เอาเงินคืนเหรอคะ
ใช่ครับ2.5 ล้าน
นึงนะขอต้องปรึกษาพี่แอบบี้ด้วยอะค่ะเดี๋ยว
มันได้คืนอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ตามจริงอะ
เดี๋ยวต้องหาดูประวัติก่อนแป๊บนึง
ลูกสอง อะไรนะครับ
บอกว่าเดี๋ยวต้องหาดูประวัติก่อนค่ะแป๊บนึงนะ
มีครับมี มันมีอยู่แล้วครับผมบอกไป5ตัวก็คือมี5ตัว ผมไม่โกงหรอกครับถ้าโกงผมก็ แปลกๆอยู่
พี่จุก airdrop ลูกอะไรพี่จุก
ไม่รู้ไม่ใช่ดอกเราเหรอ
ได้ครับพี่ผมไป airdrop นะผมกลับมา airdrop สองไป
เฮ้ยอะไรอ่ะคือต้องใช้อันนี้เหรอใช้เกาะ Warzone เหรอ
ของฟรีไอ้เหี้ยนี่ของฟรีเวทน้อง
ของฟรีของฟรีพี่ของฟรีชิวๆอ่ะ
ของฟรีมึงเห็นป่ะ
มันกดมันใช้ได้หลังจากเริ่มเลย
เปลี่ยนเขาเปลี่ยนแล้ว
พี่ดูมีดผมดิพี่ เหมือนพวก
เป็ดเท่ว่ะกูฉลาดกูดิ
ทำไมเขาถึงแบบให้อะไรพวกนี้วะไม่เข้าใจ
นั่นมาเลย
เพื่ออะไรวะ
มันเหมือนซับแบบไม่ให้เสียของอ่ะ
มันแค่ drop ลูกนี้
แค่ drop ลูกนี้เหรอ
อีเวนต์อ่ะน่าจะใช่
เฮ้ยฟังกูมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้
ไอ้ drop 10ป่าวะเนี่ย
drop 10ต้องไปหา
ไม่ได้ยืนนี่แหละยืนนี่แหละ
airdrop 10
เรียกเพิ่มดิ
ของก็อาจจะได้น้อยมั้งพี่ไม่รู้อ่ะพี่
งั้นเราก็ต้องได้ลูกนี้ละเราก็ได้รู้
อย่าใช้เอ้ยอย่าใช้ดีกว่าน้องเอ้าทำไมไม่ใช้อ่ะใช้ไปดิพี่
สี่ละ
แต่มีดเท่ดีกว่ามีดอ่ะ
พี่ดูสนับผมดิ
มีด
ไอ้เหี้ยสนับผมผ้ากูกลายเป็นเหมือนสนับของเล่นอ่ะดูดิ
เอ้ยแต่มีดผมโคตรเท่อะพี่ดูเลย
ไอ้กูอยากเห็น dagger ว่ะ
dagger เหมือนกระดออ่ะ
ใช่เหรอ
เออไปดูคนอื่นเขาถือดิเหมือนกระดอ dagger
แต่กระดอมัน
นี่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 น้องตูนนะน้องตูนน้องตูนน้องตูนนะใครถือ dagger วะเหมือนกระดอ
มาเบสพี่มาเบส